ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูกรรณิกาจันทร์หงษ์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่สองนะคะ พืชและสัตว์ในท้องถิ่น วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องส่วนต่างๆของพืชและสัตว์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปเรียนรู้พร้อมกับพี่ทอสกับคุณครูพจน์กันได้เลยนะคะ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง
สวัสดีค่ะนักเรียนครูพจน์พจนาเองค่ะ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง
เอ ได้ยินเสียงทอส กำลังร้องเพลงอยู่
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
อารมณ์ดีแน่ๆเลย
มีหูมีตา
เดี๋ยวเราเดินไปดูทอสกันดีกว่านะคะ
หางยา วช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูก
สวัสดีค่ะทอส
โอ้สวัสดีครับคุณครูพจน์ สวัสดีครับเพื่อนๆ
ทอสร้องเพลงช้างเพราะเชียวนะคะ แต่เอ๊ะทำไมถึงร้องเพลงช้างคะ
<laughs> ก็บรรยากาศมันพาไปนะครับ อยู่ในป่า ก็เลยนึกถึงช้างครับ เลยร้องเพลงสักหน่อย <laughs>
มีใครรู้จักช้างบ้างคะ ช้างมีรูปร่างอย่างไรคะ ทอสตอบได้ไหมคะ
ทอดเคยเห็นครับ ช้างอะมีตา จมูก หู หาง แล้วก็ลำตัวนี่ใหญ่มากเลยครับ ช้างน่ะเคยมายืนกินน้ำใกล้ๆทอดอุ้ยเกือบเหยียบทอดเลยอะครับ แล้วยังเหยียบหญ้าบริเวณนั้นน่ะราบไปหมดเลยครับคุณครูพจน์
เอ และทอสว่าช้างเป็นสัตว์หรือเป็นพืชคะ
อืมช้างเป็นสัตว์ครับ เหมือนกับเต่าอย่างทอดนี่ไงครับที่เป็นสัตว์นี่
ทำไมทอสจึงคิดเช่นนี้ล่ะคะ
เฮ้ ก็ทอดเคยได้ยินมานะครับ
แล้วนอกจากช้าง นักเรียนกับทอสรู้จักพืชไหมคะ
ทอดรู้จักครับ
ช้างและเต่าเหมือนหรือแตกต่างกับพืชคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ วันนี้ครูมีเนื้อเรื่องมาให้นักเรียนอ่านเพื่อหาคำตอบกันนะคะ ซึ่งอยู่ในเรื่องที่หนึ่ง ส่วนต่างๆของสัตว์และพืชค่ะ นักเรียนอ่านได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ส่วนต่างๆของสัตว์และพืช อ่านกันได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ จุดประสงค์ของการอ่านเรื่องในวันนี้ ก็คือให้นักเรียนบอกความแตกต่างของสัตว์และพืชกันนะคะ
หูยดีจังเลยอะได้ฝึกอ่านและยังได้ความรู้ด้วยครับอืมทอจะชอบมากเลย
ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน ไปที่หัวข้อคิดก่อนอ่านค่ะ ซึ่งมีอยู่หนึ่งคำถาม ถามว่า สัตว์และพืชเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองตอบตามความเข้าใจของตนเองดูนะคะ ทอดก็ลองตอบด้วยนะคะ นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ทอดตอบว่าอะไรคะ
ทอตอบว่าแตกต่างกันครับ สัตว์เนี่ยมีตา มีปาก และจะเดินไปที่ต่างๆได้ แต่ว่าพืชอ่ะไม่มีตา ไม่มีปาก และอยู่กับที่ครับโอ้โหคงจะเบื่อแย่เลยอะไม่ได้ไปไหนเลย น่าสงสารจังเลยนะครับ
แล้วนักเรียนได้คำตอบเหมือนกับทอดไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบจากการอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกัน ในเรื่องนี้มีคำสำคัญอยู่สองคำค่ะ นักเรียนและทอดไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อ่านว่าอะไรคะ
สัตว์ animal อ่านอีกคำเลยนะครับ พืช plant ฮิฮิทอดก็อ่านเก่งใช่ไหมล่ะครับ
เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนฝึกอ่านคำสองคำนี้ให้คล่องนะคะ
มีอะไรให้อ่านต่ออีกไหมครับ ทอดอะชอบอ่านหนังสือมากเลยครับ
งั้นเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ
เย้
เรามาอ่านบรรทัดแรกไปพร้อมๆกันค่ะ เรารู้จักสัตว์และพืชในรูปนี้หรือไม่ นักเรียนเห็นรูปนี้ไหมคะ แล้วรู้จักสัตว์และพืชที่อยู่ในรูปนี้ไหมคะ
ทอดรู้จักสัตว์ในรูปครับว่าเป็นช้าง แล้วทอดอะเห็นว่ามีทั้งหญ้าต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับ
ช่วยบอกครูหน่อยสิคะว่า ในรูปนี้มีพืชอยู่ตรงไหนบ้าง
ในรูปที่พื้นและด้านหลังช้างเป็นพืชหมดเลยครับ เพราะว่ามีสีเขียวๆครับ
จากในรูปทอตอบได้ถูกต้องนะคะ ว่าอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นพืช แล้วนักเรียนตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปอ่านบรรทัดต่อไปกันค่ะ สัตว์และพืช มีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันบ้าง นักเรียนตอบได้ไหมคะ และทอสล่ะคะ ตอบได้ไหม
อืม ทอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ถ้าอย่างนั้นนักเรียนและทอสไปหาคำตอบจากย่อหน้าต่อไปเลยค่ะ ตั้งใจอ่านนะคะ ในย่อหน้านี้ถ้านักเรียนคนใดอยากอ่านเอง ก็สามารถกดพักวิดีโอไว้ก่อน แล้วเมื่ออ่านจบแล้ว ค่อยกลับมากดเล่นต่อนะคะ ส่วนใครที่อยากอ่านไปพร้อมกับคุณครู เดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยค่ะ สัตว์และพืชเป็นสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับคน สัตว์และพืช นอกจากจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันแล้ว สัตว์ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ ส่วนพืชไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ โอ้โห นักเรียนและทอสตั้งใจอ่านกันมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะ จากในเนื้อเรื่องตอนนี้น่าจะตอบกันได้แล้วใช่ไหมคะว่า สัตว์และพืชเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนลองตอบดูสิคะ ทอสล่ะคะ ตอบว่าอะไรคะ
มีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างกันครับ สัตว์และพืชน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่ว่ามีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันครับ
คำตอบของทอสถูกต้องนะคะ เอ๊ แล้วมีอะไรที่แตกต่างกันอีกบ้างคะ
อ๋อ ทอดลืมเลย สัตว์จะเคลื่อนที่ได้ แต่พืชน่ะเคลื่อนที่ไม่ได้ครับโหคุณครูพจน์ครับ ทอดตอบเหมือนกับที่ทอดตอบก่อนที่จะอ่านเรื่องเลย หืม เราก็เก่งนะเนี่ย
นักเรียนล่ะคะ ได้คำตอบครบถ้วนไหมคะ คำตอบเหมือนหรือแตกต่างจากที่ตอบไว้ในคิดก่อนอ่านคะ เหลือย่อหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันค่ะ อยากรู้ไหมว่า สัตว์และพืช ประกอบด้วย ส่วนต่างๆ อะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อย่างไร เราจะไปหาคำตอบกัน นักเรียนและทอสตอบได้ไหมคะว่า สัตว์และพืชมีส่วนต่างๆอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อย่างไร ทอสตอบได้ไหมคะ
ทอดรู้จักส่วนต่างๆของสัตว์และพืชบางชนิดครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าส่วนต่างๆเหล่านั้นน่ะทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะทอส สองคำถามนี้นักเรียนและทอสจะได้ไปหาคำตอบในการทำกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะ ตอนนี้นักเรียนและทอสรู้ความหมายของคำสำคัญกันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งมีอยู่สองคำนะคะ คำว่าสัตว์ และก็คำว่าพืช สัตว์หมายถึงอะไรคะนักเรียน ทอสตอบได้ไหมคะ
อ๋อ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ครับ
แล้วพืชล่ะคะ หมายถึงอะไร
ส่วนพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ
นักเรียนและทอสสามารถสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ด้วยตนเองได้ไหมคะ ทอสล่ะคะ สรุปได้ว่าอย่างไรคะ
จากเรื่องที่อ่านวันนี้เนี่ยทอสรุปได้ว่าสัตว์และพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับ แต่ว่ามีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วสัตว์น่ะเคลื่อนที่ได้ ส่วนพืชน่ะเคลื่อนที่ไม่ได้ครับ
เก่งมากค่ะ ถ้านักเรียนสรุปได้เหมือนทอส นักเรียนก็เก่งมากนะคะ นักเรียนสามารถทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ โดยไปดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมในหัวข้อ รู้หรือยัง แบบนี้ค่ะ แล้วลองตอบคำถามกันดูนะคะ ในแบบบันทึกหน้าเดียวกันจะมีหัวข้อเขียนเป็น ไปฝึกเขียนคำว่าสัตว์ และคำว่าพืชกันนะคะ เขียนให้คล่องๆกันเลยนะคะ
ว้าว ทอจะตั้งใจฝึกเขียนเลยครับ
ในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆและหน้าที่ของแต่ละส่วนของสัตว์กันนะคะ เราจะใช้สัตว์ในการทำกิจกรรมค่ะ นักเรียนจะใช้สัตว์หนึ่งชนิด ซึ่งจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าสัตว์อื่นๆก็ได้นะคะ แต่ย้ำนะคะว่าสัตว์ที่จะนำมาใช้จะต้องไม่เป็นอันตรายกับนักเรียนนะคะ
คุณครูครับ จากเพลงช้างที่ทอดร้องไว้อะทอดเลยอยากรู้ว่างวงและงาช้างมีหน้าที่อะไรด้วยนะครับ
เอ๊ะ แล้วเราควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของทอดดีไหมนะ
ก็ดีนะครับ ทอดได้อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกับทอดมากขึ้นหืยต้องสนุกแน่ๆเลยอะครับ <laughs>
นักเรียนอยากรู้จักส่วนต่างๆของร่างกายของทอสกันไหมคะ สำหรับวันนี้ครูพจน์และก็ทอสต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สำหรับการบ้านท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ มีสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเติมคำต่อไปนี้ลงในช่องว่างและจดลงในสมุดนะคะ มีคำว่าแตกต่างกัน รูปร่างลักษณะ และก็คำว่าเคลื่อนที่นะคะ สัตว์และพืชแตกต่างกันอย่างไร ให้นักเรียนตอบนะคะ สัตว์และพืชแตกต่างกัน เพราะสัตว์และพืชมีรูปร่างและลักษณะ และมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะคะ โดยสัตว์จะเคลื่อนที่ได้และพืชเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนคำว่าสัตว์และพืชลงในสมุดนะคะ สามคำดังตัวอย่างเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ